วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกา นายพงเทพเพชรโสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานเปิดการอบรมโครงการ การสร้างความปรองดองสมานฉันท์ระหว่างนายจ้าง ลูกจ้าง เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาความขัดแย้งด้านแรงงาน ในสถานประกอบกิจการรุ่นที่หนึ่ง ณ โรงแรมมิราเคิลสุวรรณภูมิ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ พร้อมบรรยายพิเศษหัวข้อ นโยบายด้านแรงงานสัมพันธ์ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยโครงการดังกล่าว ได้รับการจัดสรรงบประมาณจากจังหวัดสมุทรปราการ ภายใต้โครงการเสริมสร้างความมั่นคงและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน รูปแบบการอบรมประกอบด้วยการบรรยาย และกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ ระยะเวลาการอบรมจำนวน สอง วัน ระหว่างวันที่ สิบหก และ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังเสร็จสิ้นโครงการ ผู้เข้ารับการอบรมจะมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับระบบแรงงานสัมพันธ์อย่างถูกต้อง และสามารถนำปฏิบัติบนพื้นฐานของระบบแรงงานสัมพันธ์ที่ดี สร้างความปรองดองสมานฉันท์เพื่อลดความขัดแย้งด้านแรงงานในสถานประกอบกิจการต่อไป